สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับพี่น้องกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วเริ่มต้นใหม่ครับเริ่มต้นใหม่พี่น้องอย่าฟ้าวอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องกับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับเหมือนเดิมเช่นเคยครับกลับมาอัปเดต สถานการณ์ภายในอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้พี่น้องได้รับชมกันครับ มาเบิ่งว่ามีอีหยังเปลี่ยนแปลงแน่มีอีหยังเพิ่มเติมแน่ภายในอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาครับ นี่ ไปกันเลย สถานีแรกอันนี้มาใหม่ครับ ผมยังไม่ได้รู้เลยว่าเฮ็ดอีหยังนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยคิดฮอดคิดถึงคิดฮอดคิดถึงกลับมาแล้วกลับมาแล้วพี่น้อง FC ถามหาหลาย โอ้ยคนเพิ่นถามผมว่าอาจารย์โอยังมีชีวิตอยู่บ่พ่อท่าน โอ้ยบ่ได้ทายจักเถื่อ
ครับผม
สวัสดีพ่อแดงครับสวัสดีพ่อแดงคร
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคัรับ
บสวัสดีพี่น้อง FC พี่น้อง
ครับผม
FC ก็ถามหาอยู่ว่าเป็นจังไดเนี่ย
ครับ
อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่พ่อ
เฮ็ดห้อง
โครงการอีหยัง
โครงการห้องพระครับผม
ห้องพระ
ครับ
แม่นบ่
ห้องพระครับผม มาที่พระมา เฮ็ดห้องพระไหนวุครับผม
ห้องพระ
ครับ
ให้แต่พระอยู่แม่นบ่บ่ให้คนอยู่แม่นบ่
บ่ครับห้องพระ
<laughs>
ครับ
เริ่มจะโดนไปครับนี่
เรื่องเมื่อวาน เรื่องวันที่เท่าไหร่วะ28ครับผม
เริ่ม28
ครับ เรื่อง28
ผมบ่ได้เข้ามาจักเทื่อโอ้ไม่เข้ามาอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายจักเทื่อบ่ผิด
ไทย
บ่ได้ถ่ายจักเทื่อ
ครับ
โอ้ย ตั้งมันก็ยากงานเจ้าของนำเนาะมันเฮ็ดงานหน้างานหลายอย่าง
ครับผม
ก็เลยว่าเอ้าเอาใหม่กันนะวะตั้งใจมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่า มีอิหยังอัปเดตแหน่ ครับ เป็นห้องพระครับห้องพระ กำลังเริ่ม เข้าแบบเสาครับเท footing เรียบร้อยแล้ว
เทศต่อหม้อครับผมเนี่ยเทศต่อหม้อ
เท ตอมอติเขาเอิ้นตอมอแม่นบ่
ครับผม
ผมก็บอกผมได้ยินเพิ่นพาว่าผมก็ว่าไปตามเพิ่นว่า อันนี้เป็นตอมอครับอุ๊ย
ครับ เทศต่อหม้อครับผม
มื้อนี้ก็งานเข้าแบบเสาแล้วพอเนาะ
ครับผม
เทไปใดมื้ออื่นติ
มื้อนี้ครับผม
เทมื้อนี้เลยแม่นบ่โอ้
ครับ มื้ออื่นปรับเทคันครับ
เทคาน
โอ้มื้ออื่นปรับทองคาน
ปรับสองคาน
ครับ
ทางพุ่นเด้ทาง อาคารห้องพักมีหยังบ่
อันนี้ของอีกเจ้าหนึ่ง
บ่ได้เกี่ยวกับพ่อบ่
บ่ได้เกี่ยวครับผม
อ๋อ โอเค
ครับ
ประมาณนี้ครับ สโคปของงาน หน้างานนี่ครับมีประมาณนี้ครับมื้อนี้เข้าแบบเสาเทเสา ไปอัปเดตเบิ่งทางพุ่น หลังจากบ่ได้อัปเดต ให้พี่น้องได้รับชมกันมาโดน ขออภัยพี่น้อง FC เป็นอย่างสูงนะครับบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันเลยก็สิมีบางช่องที่ว่าเพิ่นเข้ามาหรือว่าช่องใหญ่เพิ่นก็ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยอยู่ โดยแอดมินปุ๊บปั๊บเพราะว่าเพิ่นก็สแตนบายอยู่นี่เนาะ แต่ว่าสำหรับช่องผมเดี๋ยวผมสิเริ่มกลับมาแล้วพี่น้องอย่าเฝ้าถิ่มปากันเด้อ อ่ะกลับมาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วครับ ไปเบื้องด้านห้องพัก แดนเซอร์ครับห้องพักแดนเซอร์2ชั้น มี4ห้องห้องใหญ่ ไปกันเลย ดูชั้นล่างกัน นี่ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว ชั้นล่าง เย็นดีอยู่เด้อล่ะ บ่ฮ้อนครับพี่น้องบ่ฮ้อนถือว่าลมโกรกดีเปิดประตูหลังออกโอ้เย็นดี ในห้องน้ำด้านหลังครับกำลัง ดำเนินการครับ2 4 6 8ห้องน้ำ8ห้องด้านหลังครับ อีกห้องนึง ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว น่าจะเหลืองานไฟ ครับเห็น สายหอยไปอยู่ บ้านนี้ ขึ้นไปดูด้านบนกัน ชั้นสอง จะเป็นงานปูกระเบื้อง เห็นเพิ่นถือกระเบื้องขึ้นมาอยู่ เห็นช่างถือกระเบื้องขึ้นมา อุ๊ย เวียนของสายเป็น สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นงานปูกระเบื้องนะครับเนาะ ครับ ด้านนอก ด้านนอกก็ปูกระเบื้องครับ ทางด้านใน ลมเย็นสบายครับ เหมาะแก่การนอนเว็น ช่วงซ้อม ช่วงปิดฤดูกาล ช่วงพักฤดู ช่วงพักวง แดนเซอร์ก็สิได้นอนพักผ่อนครับ เพราะว่าสมาชิกเขาสิหลายขึ้นเด้ ก็ต้องมีการพัฒนาขึ้น มีการเตรียมความพร้อมรองรับสำหรับสมาชิกสาวน้อยที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตครับ องค์กรใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับนะ บรรยากาศภายในครับ การพัฒนาไม่หยุดยั้งครับ ไปดูทางด้านห้องซ้อมดนตรีกัน น่าจะเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้ว สมบูรณ์แล้ว เพิ่นน่าจะส่งงานแล้วครับ แต่ว่าผมบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งจักเทื่อ เป็นจั่งใด รูปแบบมันเป็นจั่งใดด้านใน พาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ ไปกันเลย ปิดแอร์เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่ ตัวเล็กลงมาหน่อยนึง เอาสนหอมไล่ยุงมาปลูกด้านหน้า ล็อกไว้บ่น้อ เข้าไปเบิ่งได้บ่น้อ เอ้า ล็อกอีหลี บ่ได้เบิ่งซ้ำพี่น้อง พลาดเลย ถ้าจะถ่ายก็ต้องไปขอกุญแจเพิ่นตัวนี้ บ่เป็นหยังพี่น้อง ว่างๆ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งด้านใน เดี๋ยวก็จะมีการบิว เอาเครื่องเสียงลง เครื่องดนตรีลง ตู้แอมป์ลงพุ้นละ คิดว่านะ เพราะว่าห้องซ้อมเนาะ มันต้องมีอุปกรณ์การซ้อม เอาเบิ่งภายใน เอ้ย ภายนอก เบิ่งด้านนอกกัน รอบนอก ภายในเบิ่งบ่ทันได้ได้ โอ้ ด้านหลังเพิ่นเทบ่สุด เพิ่นเทประมาณนี้ เทแค่นี้ พื้นที่ด้านหลัง อันนี้เป็นตู้คอนโทรล เบรกเกอร์ เมนเบรกเกอร์อยู่นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อัปเดตงานก่อสร้างภายในอาณาจักรสาวน้อย พี่ให้น้องได้รับชมกันครับ เดี๋ยวต่อไปครับมีเวลาผมก็สิได้อัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันเหมือนเดิมนะพี่น้อง อย่าฟ้าวลืมกันเด้อ ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official เหมือนเดิมครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงแค่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ